จัดอันดับสามราศีที่ร่ำรวยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันดับที่หนึ่ง ราศีเมษ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นปีที่โอกาสดีๆจะเข้ามาหาคุณ หลังจากที่ผ่านเรื่องราวร้ายๆมานาน ดาวพฤหัสที่โคจรกุมลัคนาของคุณในช่วงเวลานี้ จะให้คุณเต็มที่ในช่วงต้นปีนี้ค่ะ ก่อนที่ท่านจะโคจรย้ายออกไปที่ช่องการเงิน ในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสเนี่ย เวลาท่านอยู่ที่ใดก็จะให้คุณกับช่องนั้นค่ะ เพราะดาวพฤหัสเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์เป็นดาวที่มีกำลัง เมื่อโคจรกุมลัคนาก็จะให้ผลกับตัวคุณ เมื่อโคจรย้ายมาอยู่ในช่องการเงิน ในวันที่ สามสิบ เมษายน ทำให้หนึ่งปีต่อจากนี้ก็จะเป็นเกณฑ์การร่ำรวยของคนลัคนาราศีเมษ ยิ่งถ้าคุณทำความดีมาเนิ่นนาน เช่น ช่วยเหลือผู้ใหญ่ในช่วงเวลาที่ท่านเจ็บป่วย ช่วยเหลือเจ้านายที่ลำบากทางธุรกิจ ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ผลบุญนี้จะส่งผลส่งคุณทำให้คุณเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างมากและจะเห็นชัดเจนในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยาวไปถึงในช่วงที่ดาวพฤหัสโคจรย้ายราศี คุณจะมีโอกาสจับเงินก้อนใหญ่ โดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤษภาถึงมิถุนายน เพราะว่าในช่วงสองเดือนนี้เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสเพิ่งโคจรย้ายมาสู่ช่องการเงิน และโคจรมาร่วมกับดวงดาวสุภเคราะห์ เป็นกลุ่มดาวเลขสี่ เลขห้า เลขหก ก๊กเศรษฐี ร่วมด้วยดาวเกียรติยศ ดาวอาทิตย์ และดาวมฤตยูโคจรรวมกันถึง ห้า ดวงอยู่ในช่องการเงินค่ะ ทำให้ช่วง สอง เดือนนี้คือเดือนพฤษภาและมิถุนายน คนลัคนาราศีเมษคุณจะมีโอกาสได้รับเงินมรดก หรือคุณอาจจะมีโอกาสได้รับโชคใหญ่จากการเสี่ยงโชค หรือคุณอาจจะมีโอกาสกู้เงินสำเร็จ หรือคุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการได้เงินสนับสนุนทั้งที่แบบเปิดเผยและไม่เปิดเผย คุณมีโอกาสได้เงินประกัน คุณมีโอกาสทำธุรกิจได้ผลกำไรอย่างมาก โดยเฉพาะธุรกิจที่ทำกับคนต่างชาติ หรือในสถานที่ใหม่ๆ ซึ่งดาวพฤหัสดวงนี้จะโคจรอยู่ในช่องการเงิน ยาวไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก็ถือว่าเป็นช่วงโดดเด่นมากๆในเรื่องของการเงินของคุณนะคะ ก็ต้องวางแผนในเรื่องของการลงทุนและลุยเต็มที่ค่ะ ก็ขอให้คนเมษทุกคนร่ำรวยมั่งคั่งโชคดีค่ะ จัดอันดับ สาม ราศีร่ำรวยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันดับที่สอง ราศีกุม คนลัคนาราศีกุมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีนี้ดาวพฤหัสซึ่งเป็นตัวแทนของภพการเงินและภพลาภะโคจรได้อุดมเกณฑ์และปฐมเกณฑ์เข้าสู่ภพพันธุนะคะ เงินจึงไปสัมพันธ์กับคำว่าพันธุ พันธุเนี่ยแปลว่าบ้านรถที่ดิน ครอบครัวในปีนี้นะจึงเป็นปีที่คุณมีโอกาสร่ำรวยจากทรัพย์สินของคุณ บางคนร่ำรวยจนสามารถซื้อบ้านซื้อรถใหม่ หรือสามารถขายบ้านขายรถขายที่ดิน หรือได้เงินจากสินทรัพย์ของคุณ เช่น เช่าที่ดิน เช่าบ้าน เช่าสำนักงาน หรือว่าเช่ารถ หรือว่าปรับปรุงบ้านรถที่ดินเพื่อนำมาประกอบธุรกิจการค้า ไม่ว่าจะเป็นโฮมออฟฟิศ ทำอาหาร เดลิเวอรี่ เป็นต้น ดาวมฤตยูซึ่งลอยอยู่ในภพพันธุทำให้คุณจะต้องปรับเปลี่ยนเรื่องของที่พักอาศัยหรือที่ทำงานหากคุณทำงานกับครอบครัว หรือปรับเปลี่ยนรูปแบบของสินทรัพย์ของคุณให้มีรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เพื่อรับคุณประโยชน์จากดาวพฤหัสที่จะเข้ามากระตุ้นในภพพันธุในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ค่ะ เพราะว่าดาวมฤตยูคือการเปลี่ยนแปลงจากจุดเดิม เปลี่ยนแล้วดี ปรับแล้วรุ่งนะคะ บางคนก็อาจจะมีเรื่องของการใช้บ้านของเราเนี่ยนะคะ มาเป็นที่ทำงานเป็นการปรับเปลี่ยนละนะคะ หรือว่าขายบ้านของเราออกไปนะคะ แล้วก็อาจจะซื้อบ้านใหม่ เป็นในลักษณะของการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านรถที่ดินนะคะ เพื่อที่จะได้รับโชคเกี่ยวกับดาวพฤหัสก็คือในเรื่องของการเงินหรือความสำเร็จนั่นเอง ซึ่งจุดที่โดดเด่นในการเปลี่ยนแปลงก็คือเดือนพฤษภานะคะ ดาวเสาร์ที่กุมลัคนาเนี่ยได้องค์เกณฑ์นะ แต่ต้องเหนื่อยหน่อยเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวบาปเคราะห์และมาจากภพที่เสียก็คือคำว่าวินาศ ในเรื่องร้ายเนี่ยก็จะมีเรื่องดีสำหรับคนกุมนะคะ อยู่ที่ว่าคุณอาจจะต้องมีความอดทนให้มากๆ เพราะว่าดาวเสาร์แปลว่าความทุกข์ความเหนื่อย การอดทน การรอคอย ดาวเสาร์เป็นดาวที่เดินช้านะคะ แต่ว่าเมื่อคุณทนได้นะ คุณก็จะมีความเป็นปึกแผ่นมั่นคง เพราะว่าดาวเสาร์ดวงนี้ที่ทับลัคนาของคุณน่ะ ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์เป็นตำแหน่งที่ดี แต่มันจะมาด้วยความอดทนและการรอคอย เช่น เมื่อคุณทำบ้านนะคะ เพื่อที่จะเป็นสำนักงานก็อาจจะต้องใช้เวลาหรือถ้าเกิดว่าคุณนำบ้านมาทำเป็นธุรกิจก็ต้องใช้ความอดทนต่อปัญหามันจึงจะสำเร็จผ่านไปได้ และในปีนี้คุณมีโอกาสได้เงินมากและเสียเงินมากด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าดาวราหูซึ่งเป็นเกษตรเจ้าเรือนของคุณนะคะ โคจรเข้าสู่จุดกระดุมพระตนุกระดุมพระมีโอกาสได้เงิน แต่ราหูดวงนี้นะคะ อยู่ในช่องการเงินตามหลักโหราศาสตร์ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์พินทุบาทเป็นเกณฑ์เสียเงินได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เวลาได้ก็คือได้จากเรา เวลาเสียก็คือเสียจากตัวเรานั่นเองนะคะได้หรือเสียเงินนั้นนะคะ จากตัวคุณเองคุณจะต้องวางแผนให้ดี ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ในสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในความร่ำรวยที่คุณจะได้รับในปีนี้ค่ะ จัดอันดับ สาม ราศีที่ร่ำรวยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันดับที่สาม ราศีมังกร ลัคนาราศีมังกรค่ะ หากปีที่ผ่านมาคุณยังไม่สามารถซื้อบ้านซื้อรถได้นะคะ แต่ว่าหวังตั้งใจอะค่ะ อยากที่จะมีบ้านมีรถของตัวเองนะคะ ความหวังนี้ยังมีนะคะ ในปีนี้โดยเฉพาะในช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม ดาวพฤหัสที่โคจรเนี่ยนะคะ จะโคจรอยู่ในภพพันธุได้ทั้งองค์เกณฑ์ อุดมเกณฑ์ ปฐมเกณฑ์ จะให้คุณกับช่องพันธุนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ก่อนที่ท่านจะย้ายออกไปในภพปุตตะ ซึ่งถ้าคุณไม่ใช้โอกาสนี้นะคะ อีก สิบสอง ปีดาวพฤหัสถึงจะโคจรมาอยู่ตรงนี้อีกทีนึงนะคะ ซึ่งในช่วงเวลาที่แจ้งนี้คือเมษาถึงพฤษภา ดาวการเงินในช่วงนี้ก็จะโคจรร่วมกันกับดาวคู่ธาตุค่ะ คือ แปดสาม นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของความคล่องตัวในเรื่องของการทำมาหากินด้วยนะคะ ส่วนดาวคู่ธาตุนี้ดาวอังคารน่ะก็มาจากคำว่าพันธุ มาจากคำว่าลาภะ ก็คือมีโอกาสที่จะได้เงินจากบ้านจากรถ หรือได้โชคจากบ้านจากรถนะคะ แต่ว่าคุณก็จะต้องนะทำตัวประชาสัมพันธ์นิดนึงอะค่ะ เพราะว่าดาวการเงินกับดาวการงานอยู่ในช่องของคำว่าสหัชชะ มันจะต้องแบบบอกออกไปนะคะ แสดงตัวนะคะ แสดงความตั้งใจหรือพยายามขยับนะคะ ในสิ่งที่คุณอยากจะทำด้วยนะ ไม่ใช่รอให้โชคเข้ามาหาเราในฝ่ายเดียว แล้วก็ในช่วงเวลานี้นะคะ ภพพันธุเนี่ยก็มีดาวอาทิตย์ดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวของคู่เอกสารสัญญาค่ะ โคจรให้คุณอยู่ในช่องนี้นะคะ ทำให้เกิดเรื่องของการทำธุรกรรมอะค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกรรมใดๆนะคะ ก็มองว่าในช่วงนี้ค่อนข้างโดดเด่นจะผ่านฉลุยเลยค่ะ ส่วนดาวศุกร์เนี่ยนะคะ ก็มาจากคำว่าปุตตะนะคะ ปุตตะก็คือสิ่งใหม่ๆ จะเกิดขึ้นกับเรื่องบ้านเรื่องรถหรือเรื่องครอบครัวของเรานะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่บางคนขายบ้านเพื่อซื้อบ้านใหม่ ขายรถเพื่อซื้อรถใหม่ ทำธุรกรรมกู้ยืมเงิน บางคนทำบ้านใหม่เป็นโฮมออฟฟิศ หรือว่ามีการเรโนเวทบ้านก็ได้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของที่ดินค่ะ ได้ที่ดินจากครอบครัวหรือว่ากู้เงินได้นะ จึงนำมาสร้างบ้านเป็นโค้งสุดท้ายนะ ใครต้องการอสังหาริมทรัพย์ที่ดินบ้านรถต้องเตรียมพร้อมแล้วก็ลุยเลยค่ะ แล้วก็ในช่วงเดือนนี้นะคะ ดาวเสาร์เนี่ยซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณนะคะ จะโคจรร่วมกันกับดาวเกตนะคะ ดาวเกตเนี่ยก็ได้ตำแหน่งด้วยนะ เป็นตำแหน่งมหาอุด เป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดของดาวเกต คือ สอง ปีอ่ะกว่าจะกลับมาตรงเนี้ยในช่องการเงินของคุณด้วยนะ แสดงว่าเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะให้โชคให้คุณกับตัวคุณ แล้วก็จะโดดเด่นมากๆนะ เรื่องของการเงินนั่นแหละนะคะ ให้คุณประโยชน์เรื่องของการเงิน ดังนั้น ใครอยากขายที่ให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขายบ้าน ขายรถ ขายที่นะ ไหว้หรือบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดี คุณจะขายง่ายขายคล่องได้โชคนะ ในเรื่องของการเงินด้วยนะ ในเดือนพฤษภามิถุนา เลขบ้าน เลขรถ ในช่วงเวลานี้ก็จะนำโชคมาให้ด้วยค่ะ ก็ขอให้คนลัคนามังกรนะคะ ทุกคนมีโชคดี เฮงๆ รวยๆ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สามราศีที่ร่ำรวยในปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใครสนใจดูดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือดูดวงส่วนตัวก็ทักไลน์ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีปีใหม่ค่ะ